การฉีดวัคซีนโควิด -19 การให้วัคซีนเป็นการให้เชื้อ หรือส่วนหนึ่งของเชื้อเข้าไปในร่างกาย เพื่อกระตุ้นให้มีการสร้างภูมิคุ้มกันต่อโรคนั้นๆ เราเรียกกันว่าแอนติบอดี พูดกันง่ายๆก็คือ การให้ร่างกายมีคู่ซ้อม เตรียมพร้อมก่อนที่จะพบกับเชื้อโรคนั้นจริงๆ หากมีการรับเชื้อนั้นไป เราก็มีโอกาสที่จะชนะ หรือไม่มีการป่วยได้สูงขึ้น 2. ประโยชน์ของวัคซีน เพิ่มภูมิคุ้มกัน การฉีดวัคซีนช่วยกระตุ้นร่างกายให้สร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโรค ลดการติดเชื้อ โอกาสป่วยน้อยลง ลดอัตราการเสียชีวิต วัคซีนสามารถช่วยลดความรุนแรง หากมีการติดเชื้อ และลดอัตราการเสียชีวิตได้ค่ะ ป้องกันการป่วยหนัก และลดอัตราการรับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นเวลานานๆ สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ การฉีดวัคซีนเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับสังคม ช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อได้ วัคซีนโควิด -19 ในประเทศไทยตอนนี้มีกี่ชนิดอะไรบ้าง ต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ ว่าเชื้อก่อโรคโควิด -19 มีลักษณะทรงกลม ภายนอกมีโปรตีนหนามล้อมรอบ โปรตีนหนามนี้สามารถกระตุ้นร่างกายให้สร้างภูมิคุ้มกัน ซึ่งวัคซีนโควิด -19 ในประเทศไทยตอนนี้ได้แก่ 1. วัคซีนเชื้อตาย คือการเลี้ยงไวรัสชนิดนี้ให้ได้ปริมาณมาก แล้วมาทำให้ตายด้วยสารเคมีหรือความร้อน เมื่อฉีดวัคซีนแล้วร่างกายจะรับรู้ถึงสิ่งแปลกปลอม จะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา วัคซีนดังกล่าวที่คุ้นเคยคือซีโนแวคและซีโนฟาร์ม 2. วัคซีนชนิดที่มีการใช้ไวรัสไม่ก่อโรค เป็นตัวนำสารพันธุกรรมของเชื้อก่อโรคโควิด -19 อย่าง DNA เมื่อฉีดเข้าไปในร่างกาย สาย DNA ก็จะเข้าไปอยู่ในนิวเคลียสของเซลล์ มีการสร้างสาย mRNA เพื่อใช้ในการสร้างโปรตีนหนามต่อไป วัคซีนดังกล่าวคือ แอสตราเซเนกา 3. วัคซีน Messenger RNA หรือ mRNA ก็เป็นสารพันธุกรรมอย่างหนึ่งค่ะ ที่สามารถสร้างโปรตีนได้ เมื่อฉีดเข้าไปในร่างกายจะมีการสร้างโปรตีนหนามขึ้นมา โปรตีนที่สร้างขึ้นมาเป็นสิ่งแปลกปลอม และจะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างระบบภูมิคุ้มกันขึ้นมา วัคซีนดังกล่าวคือไฟเซอร์ การสร้างภูมิคุ้มกันก็เหมือนกับการสร้างอาวุธที่จำเพาะ และเหมาะสมกับเชื้อโรค ร่างกายมีการจดจำไว้ หากวันใดติดเชื้อดังกล่าว เราก็จะใช้อาวุธที่มีอยู่ฆ่าฟัน จัดการเชื้อโรคอย่างรวดเร็ว 4. ใครที่ควรได้รับการฉีดวัคซีน ใครที่ควรได้รับการฉีดวัคซีน บุคคลทั่วไปควรได้รับการฉีดวัคซีน แต่ขณะนี้มีการผลิตวัคซีนได้ในจำนวนจำกัด และมีข้อมูลการฉีดในประชากรบางกลุ่มเท่านั้น กรมควบคุมโรคจึงกำหนดกลุ่มเสี่ยงที่จะได้รับวัคซีนตามลำดับได้แก่ บุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุขด่านหน้า ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตวายเรื้อรังระยะ 5 โรคหลอดเลือดสมอง โรคเบาหวาน โรคมะเร็งทุกชนิด ที่อยู่ระหว่างการรักษาด้วยเคมีบำบัด รังสีบำบัด และภูมิคุ้มกันบำบัด ผู้ติดเชื้อ HIV ผู้ป่วยจิตเวช ออทิสติก ผู้ที่ดูแลตัวเองไม่ได้ รวมถึงผู้ดูแล ผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่กำลังมีการระบาด สำหรับหญิงตั้งครรภ์ควรได้รับวัคซีนหลังจากมีอายุครรภ์ 12 สัปดาห์ หญิงให้นมบุตรสามารถรับวัคซีนโควิด -19 ได้ทุกชนิดที่มีในขณะนี้ ไม่จำเป็นต้องงดนมแม่หลังฉีดวัคซีน 5. การเตรียมตัวก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีน ก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 1-2 วันก่อนและหลังการฉีดวัคซีน ให้งดการออกกำลังกายอย่างหนัก และควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ กินยาประจำได้ตามปกติ ทำจิตใจให้ไม่เครียด หรือวิตกกังวล หากเจ็บป่วยไม่สบาย ควรเลื่อนการฉีดวัคซีนไปก่อน ต้องรักษาตัวให้ทุเลาถึงจะทำการฉีดวัคซีนได้ วันที่ฉีดควรดื่มน้ำให้เพียงพอ งดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่น ชา กาแฟ น้ำอัดลม และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างน้อย 1 วัน และควรรับประทานอาหารประจำมื้อด้วยนะคะ อาการข้างเคียงที่พบบ่อยหลังฉีดวัคซีน อาการข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้น ผู้ที่รับวัคซีนอาจจะมีอาการข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนหรือไม่ก็ได้ อาการข้างเคียงที่อาจจะพบได้มีดังนี้ อาการที่พบได้บ่อยได้แก่ ปวด บวม แดง คัน หรือช้ำบริเวณที่ฉีดยา อ่อนเพลีย และรู้สึกไม่สบายตัว ปวดศีรษะเล็กน้อย อาการคล้ายมีไข้ คลื่นไส้ ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ และข้อ อาการที่พบได้ไม่บ่อยหรือพบได้น้อย เช่น มีไข้ มีก้อนที่บริเวณฉีดยา เวียนศีรษะ มึนงง ใจสั่น ปวดท้อง อาเจียน ความอยากอาหารลดลง เหงื่อออกมากผิดปกติ ต่อมน้ำเหลืองโต อาการเหมือนเป็นไข้หวัดใหญ่ เช่น มีไข้ เจ็บคอ น้ำมูกไหล ไอ เป็นต้น การปฏิบัติตัวหลังฉีดวัคซีน ผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนจะต้องอยู่เฝ้าสังเกตอาการที่สถานพยาบาล หลังฉีดวัคซีนอย่างน้อย 30 นาที โดยระหว่างนั้นและหลังจากนั้นให้สังเกตอาการข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นตามข้างต้น และให้แจ้งอาการข้างเคียงทุกอย่างที่เกิดขึ้น ให้แก่แพทย์ พยาบาล เภสัชกรด้วย เนื่องจากวัคซีนนี้เป็นวัคซีนชนิดใหม่ อาจจะมีบางอาการที่ยังไม่พบตามข้างต้น หากมีอาการเล็กน้อย เช่น ปวดศีรษะ มีไข้ต่ำๆ สามารถรับประทานยาพาราเซตามอลเพื่อบรรเทาอาการได้ หากมีอาการรุนแรง เช่น ไข้สูง หนาวสั่น ปวดศีรษะรุนแรง ให้มาพบแพทย์โดยทันที และให้เก็บบันทึกการฉีดวัคซีนไว้เป็นหลักฐานด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ หลังฉีดวัคซีนก็ต้องป้องกันตัวเอง ใส่หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆ ไม่ไปในที่กลุ่มเสี่ยง ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ความห่วงใยจากนักศึกษาสาธารณสุขศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช